ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นอีกเนี่ยวิธีการจัดการกับเวลาทัวร์มาลงเราเนี่ย
ค่ะ
วิธีไหนที่ดีที่สุด
ค่ะ ตั้งโทรศัพท์ตั้งสติก่อนเลยค่ะอันดับแรกอย่าไปพาขึ้น
อ่า
อารมณ์มันจะขึ้นเรื่อยๆ
ใช
ยิ่ง่เราอ่านเราจะแบบ
มันจะโมโห
ตั้งสติตั้งโทรศัพท์แล้วก็ดูว่าจริงหรือเปล่า ถ้าจริงให้นิ่งเงียบ ถ้าไม่จริงก็ค่อยๆหาวิธีแก้ไขหรือหาคำพูดที่พูดออกมาแล้วคนไม่หมั่นไส้อะค่ะพี่
อืม
ใช่
ยากเหมือนกันนะ
ยากมากค่ะ
ยากมากนะ
ถ้าไม่จริงก็ให้กระแสลมพัดไปก่อนแล้วเราค่อยๆออกมาบอกความจริง
ค่ะ
อืม
ถูกต้องค่ะ
ค่อยๆมาทยอยบอกความจริง
ถ้าจริงก็นิ่งเงียบ
ใช่แต่
ค่อยๆ
ค่ะ
ถ้าเรายิ่งอ่านเรายิ่งโมโห
พิสูจน์
ของพี่นี่ไม่อ่านเลยถ้าทัวร์ลงนี่ไม่อ่านเลย
ค่ะ
ครับ
บล็อกทิ้งหมด
โอ้
แล้วก็ไม่อ่านไม่เข้าอยู่พักหนึ่งแล้วค่อยว่ากันใหม่
ค่ะ
พี่ก็ยังมีเวลาไปนั่งบล็อกเขานะ
ไม่หมายถึงว่าไม่เปิดเลย
มาเป็นพันๆนะมึง
ไม่เปิด
ปิดเลย
ปิดไป
ปิดไป
ปิด
เลย
เลยค่ะ
เลยแล้วเพราะว่าแบบมันด่ากันเกินเหตุไงเราก็ไม่
ค่ะ
เนาะดูแล้วเครียด
สนใจ แต่พูดถึงว่าเจนนี่นี่แข็งแรงมากคือ
ค่ะ
อืม
แข็งแกร่งตอนแรกหนูก็เถียงเหมือนกันนี่
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนแรกโซเชียลเล่นเรา ตอนนี้เราเล่นโซเชียลพี่
อืม
อ่
เรารู้แล้วต
อ่า
า
อบยังไงให้คนแบบเข้าใจตอบยังไงให้คนเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็จะมีวิธีการตามประสบการณ์ที่เราเคยได้รับไปเรื่อยๆ
อืม
ก็ถือว่าแกร่งขึ้นตามเวลา
ค่ะ ตามเวลาค่ะ
อ่ะสมัยก่อนอ่ะคนเดียวก็ต้องออกมาปกป้องตัวเอง
ใช่
ค่ะ
ปกป้องน้องปกป้องแม่นู่นนี่นั่นแต่ว่าตอนนี้มีสามีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เวลาโดนทัวร์ลงสามีเขาปกป้องเรายังไงบ้าง
อืม
ก็เขาจะชอบบอกให้เราอ่ะนิ่งเงียบแต่บางทีพอเขาบอกเราปุ๊บเขาไปโพสต์เลยก็มีเหมือนกัน
อ่า อ่าแบบเป็นเดือดเป็นร้อนแทน
อ่า
ใช่ค่ะ มันก็มีแต่ว่าสุดท้ายอ่ะหนูก็ดีใจนะคะที่ครั้งหนึ่งเราก็ได้รับการปกป้องจากคนที่เรารักอะไรเงี้ยเหมือนเมื่อก่อนถ้าเรามีอะไรมันแทบไม่มีใครฟังเราหรือว่าเราออกมาพูดอะไรคนก็ไม่ฟังไปแล้วอะค่ะ แต่ตอนนี้พอมีเขาเหมือนยิวเขาก็จะมีศักยภาพในการพูดหรือถ้อยคำอะไรที่คนเขาฟังแล้วเออมันจริงนะมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ซอฟต์ลงแล้วก็รู้สึกอุ่นใจมากขึ้นค่ะ
อืม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง